สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้าพบพ้อกันอีกแล้วกับหมอลำทำเกษตรมื้อนี้สิพาพี่น้องมาบุกสวนหมักซิดากิมจู ของคุณอนันต์คำลอยพิกัดอยู่บ้านห้วยแดงตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีสวนหมักซิดากิมจูเพิ่นเฮ็ดมาละ3ปีละจ้าพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนและเทคนิคการใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นให้น้ำให้จังใดผลผลิตจังสิออกให้หมากออกผลได้หลายที่สุด เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาค้นหาคำตอบแล้วก็ไปเบิ่งวิธีการและหลักการพร้อมๆกันเลยจ้า
ที่เฮาเอาขี้งัวมากองเนาะ ฮากบักสีดามันสิฟูขึ้นมากิน แล้วตรงนี้มันก็จะเบิด คือมันใส่โดนแล้วมันเบิดธาตุอาหารครับ มันสิเป็นแบบนี้ครับ เฮามาปาดออกครับ ปาดออก นี่เห็นบ่ฮากนี่แต่ฮากบักสีดาเลยครับ นี่จังซี่ นี่เห็นบ่ฮากบักสีดามันขึ้นมากินครับ นี่เฮาก็ปาดออกจักหน่อยครับ ปาดออก แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ใหม่ครับ มานี่เอาขี้งัวมาใส่ใหม่ เอาขี้งัวมาใส่ใหม่
เฮาต้องกระตุ้นเพิ่น
ครับ เพราะว่ามองนี่มองนี่มันเบิดแล้วเด้
ให้เพิ่นรู้ว่า โอ้ให้เพิ่นฮู้ว่านี่คืออาหารใหม่มาแล้ว
ครับ ครับมองนี่มันเบิดแล้วครับ เบิดเสื่อมคุณภาพแล้วขี้งัวเฮา นี่แล้วเฮาก็เริ่มเอามา ใส่ขี้งัวนี่ก็บ่จำเป็นต้องใส่เหง้ามันเนี่ยครับคันว่า พี่น้ำส้มพุ่มนี่แม่นเบิดแล้วครับ เพราะว่าลักษณะของฮากของต้นไม้เฮานี่มันสิไปกับทรงพุ่มนี่ครับ ใส่ปุ๋ยคือกันครับหว่านเลยครับบ่แม่นว่าผู้ใดก็มาก็โยนใส่เหง้ามันบ่แม่นนะครับ หว่านใส่ทรงพุ่มนี่ครับ ฮากมันสิอยู่แล้วพี่ละครับ หว่านไปได้เบิด คือกันเฮาหดน้ำเหมือนกันครับ เป็นอย่างผมคือเลือกใส่สปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์หัวหนึ่งเนี่ย รัศมีของมันนี่คือ4เมตรครับ4เมตร ฮากต้นไม้เฮานี่ไปได้เบิดแล้วครับ มันก็เลยเหมือนว่ามันซุ่มไปเบิด ถ้าเฮาหดใส่แต่เหง้ามันนี่เกิดว่าฮากมันอยู่หม่องนี้มันบ่ได้ มันก็สิแห้งตายคือกันครับฮากมันครับ
เป็นขั้นตอนและก็เทคนิคง่ายๆค่ะพี่น้องนำไปประยุกต์ใส่กับสวนพี่น้องเอาเด้อขอบคุณผู้ติดตามรับชมคลิปเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเฮาสิมีเทคนิคดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า